สวัสดีครับทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเรายังมีบรรยากาศในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในหลากหลายมุมหลากหลายสาขาอาชีพมาให้ได้ดูนะครับ ล่าสุดครับเราไปติดตามบรรยากาศตลาดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สามสิบธันวาคมวันนี้ครับซึ่งเป็นงวดสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบรรยากาศที่เราลงไปดูตั้งแต่ช่วงเช้าครับคึกคักเลยครับเช่นที่แผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลย่านหาดใหญ่ใน เขตเทศบาลนครหาดใหญ่ครับซึ่งเป็นหนึ่งในย่านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของอำเภอหาดใหญ่เลยครับ ตลอดช่วงเช้าของวันนี้มีประชาชนไปจอดรถริมถนนหน้าแผงยาวเหยียดเลยครับ เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นี่แหละครับ งวดสุดท้ายของปีนี้ตามเลขเด็ดเลขดังเลขมงคลของแต่ละคนครับใครฝันมายังไงใครไปได้เลขมาอย่างมาจากที่ไหนครับ วันนี้ครับเป็นวันส่งท้ายครับก็มาหาซื้อกันครับ
รับปีใหม่ไงคะ
ตาม ที่แต่ละคนได้มานั่นแหละครับ เราสอบถามผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเจ้าหนึ่งซึ่งลูกค้าเคยถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วนะครับบอกว่างวดนี้ขายดีมากเลยครับเพราะเป็นงวดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลูกค้าต่างตั้งความหวังครับที่จะถูก รางวัลส่งท้ายปีครับงวดนี้โดยเลขที่ลูกค้ามาหากันมากที่สุดงวดนี้ครับคือหกสามกับหกสี่ เราก็แปลกใจครับหกสาม หกสี่นี่มันมายังไงครับเป็นเลขอะไรครับแม่ค้าก็บอกว่าเป็นเลขปีเก่าครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับเลขปีใหม่ครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับซึ่งเชื่อว่าเป็นเลขมงคลแล้วครับ
ว่า
พี่ครับงวดส่งงวดส่งท้าย
เออ
ปีนี้ขายดีไหมครับลอตเตอรี่
ขายดีค่ะขายดีมากเลยค่ะ
ครับ
จ้ะ
เพราะอะไรครับที่คนมาซื้อเพราะ
เพราะว่าคนต้องการลุ้นว่าปีใหม่แล้วไงคะเอออยากจะเสี่ยงโชคปีใหม่อะค่ะ
ครับ
จ้า
ปีนี้เลขเลขเด็ดอะไรครับส่งท้าย
เออหกสามหกสี่ค่ะ
หกสามหกสี่
จ้ะ
ครับ
ทีมงานทุกพ่อและตายสงขลาครับก็ขออวยพรปีใหม่ปีนี้นะครับด้วยลอตเตอรี่นี่แหละครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกๆคนนะครับคนละใบสองใบเอาให้มันรวยกันทุกคนเลยครับรวยกันทั้งเมืองครับและปีใหม่นี้จะได้นอนกักตัวอยู่ที่บ้านแบบสบายสบายเลยครับให้ไอโควิดมันอิจฉาเล่นครับ ให้มันรู้กันไปครับว่ามึงกับกูนะครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ